เพิ่นเอา ร่วมกันเอาคือ หลายคักเพิ่น เดี๋ยวเบิ่งเดี๋ยวเบิ่งคือบ่หลายแต่ว่าลงมาหลายเนาะ เดี๋ยวเบิ่งคือมันหน่อยๆแหม เออเดี๋ยวเบิ่งคือมันหน่อยนั่นล่ะเขาว่าเอาคือหน่อยๆนึง มันลงมามันหลายเนาะ เออ เดี๋ยวเบิ่งเอาคือหน่อยๆนึง มันลงมาละหลายวันนี้แหม เออจักว่านี่แหละมันก็หลายเติบอยู่
มันกวางนี่มัน
หลายเติบอยู่
น้ำตั้งไว้เลยตั้งไว้เลย
ตั้งไว้อยู่
เออ
หาเขาจะเอาขึ้นมาก็เรียกขึ้นไป
เออจีบอกซื้อๆปักไว้ดิ
แม่คือบ่ตั้งไว้แล้วแม่กะ
ตั้งอยู่
เพี่ไฟมันไปไหมเดี๋ยวผมใส่ไปไหม
บ่ไปหนู ถุงมือแม่โอ้ถุงมือ มัดไป เดียวอ่ะ อันก้อนก้อนก้อน
เอาเจ้าจัดหลายมืออึด บ่
เอาเนี่ยเราสิว่าตำผ้าแล้วนั่นด้วย
เอาเอาตับเขาละ เอาเอาตับเอาเชือกปลาได้นะ ตอนนี้มันลำเสลยเท่านั้นละ ต้องทำไมทำไมตรงนี้
พูดน่ะหลายครับ ถือกระหลาย
คิดไปนี่ครับอยู่วะ ดูมันถึง
ตั้งกับตั้งว่าดี ตั้งบ่ฐานะตั้งบ่ดีตั้งบ่อยู่ ตั้งก็ตั้งบ่อยู่
มีดมีดมาทางบ่
อยากอึดเราฮะเนี่ยมาว่าจะมาเอาเนี่ยไหน เดี๋ยวเปลี่ยนเองเดี๋ยวก็เปลี่ยนเอง เดี๋ยวก็เปลี่ยน เดี๋ยวก็เปลี่ยน
ตั้งก็บ่อยู่ดอกมันขาบ่ดี ก็เลยหาหม่องตั้งบ่ได้ แม่นเดี๋ยวก็ว่างแล้วแล้วก็อันนั้นแล้ว มีเวลาลงแล้ว
โอ้บ้าเนี่ย ไม่เยอะ
โอ้ยน้ำมันใสไหลเย็นเป็นตัวปิ้งก็ แล้วพยายามที่จะต้องให้
ดีแต่ว่าอ่านก็ได้
น้องเดือด น้องเดือดเนี่ย
ใกล้ๆบ้านโน่นละ ไม่ได้มาไกลมานี่
ไปขอพันไปแล้ว
เขาเจ้าไม่ได้อยากให้ออกกันละ
หลายคักกันมา คนลงไปน้ำเย็นจ่อยๆเยอะ
ส่งข้าวไปหาพี่น้องทั้งบ้านโน้นแน่มาเอาพี่เด้อพื้นกันพวก
เออเราว่าเราเคยมาเอาแล้วพะนะ
โอ้โห
เราว่าเราเคยมาเอาแล้วเด้
มองแถวเนี่ย
แม่น เรามาก่อนเฮาพุ่นน่ะ เคยมาเอาแล้ว
บ้านนั้นเขาเจ้าแห่งมันเนี่ย
เออเขาเจะมาเอาแล้ว แสดงว่าเขาเจะมาเอาดูแล้ว เวลาเตรียมเอาคือหลายคนมือนี่ มาเอาซอยกัน